สวัสดีเพื่อนๆชาว Summoners War ทุกคนครับ อยู่กับผมนาย StormyKnight กับ StormyKnight Channel ครับ เป็นการรีวิวมอน ประจำเดือนนี้ครับ เป็นตัวแรกเลยครับ เจ้า Baretta นะครับ หรือผัวไฟของชาวไทยเรานั่นเองครับ ใน Summoners War ที่เป็นคนไทยเล่นเนี่ย ผมคิดว่าสัก เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ทุกคนนะครับ ต้องใช้ตัวนี้ครับ อืม แล้วทำไมต้องรีวิวกัน เพราะมันก็จะมีผู้เล่น หน้าใหม่ๆครับ หรือว่าเพิ่งหัดเล่น หรือว่าเพิ่งกลับมาเล่นนะครับ ยังไม่รู้จักตัวนี้ดีพอนะครับ แล้วก็มีเสียงเรียกร้องมาว่าอยากเห็นว่าผัวไฟเนี่ยที่ดีเนี่ย ควรจะเป็นแบบไหนนะครับ โอเค เรามาคุยกันนะครับ ผัวไฟเนี่ยเป็น monster สี่ดาวครับ หาได้จากไหน หาได้จากการฟิวชั่นครับ หาได้จากการฟิวชั่น เดี๋ยวผมเอาไปกดให้ดูนะครับ หาได้จากการ fusion scroll ส้ม scroll ไฟนะครับ scroll regen ถ้าได้มาจะเจ็บมาก โอเค นะครับ Baretta เนี่ยเป็น monster สายโจมตีครับ ซึ่งแทบจะไม่มีใครเอาไปโจมตีครับ เพราะว่าเอาไปแจกพิษครับ stat ที่ผมทำมาเนี่ย Max เอช พี มันค่อนข้างสูงครับ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันสองร้อยห้า เนี่ย ผมทำ Max เอช พี ไปอีก หมื่นเก้าพัน ครับ Attack Base Attack ไม่ค่อยสูงมาก หกร้อยแปดสิบเอ็ด ซึ่งผมก็มี Attack นิดเดียว บวกมา สองร้อยแปดสิบห้า ครับ Defense ค่อนข้างสูงเหมือนกัน ห้าร้อยสี่สิบเก้า ผมมี Defense บวกนิดเดียวนะครับ ส่วน Speed หนึ่งร้อยห้า ค่อนข้างปานกลางถึงสูงนะครับ กึ่งไปทางสูง แล้วก็ Speed ผมสูงอยู่เหมือนกันนะครับ บวก หกสิบแปด Cri rate cri dam ตัวนี้จริงๆ ควรจะทำ cri rate ให้น้อยที่สุดเพราะเป็น monster ไต่หอ มี monster ที่มี skill passive ทำงานเมื่อโดนติด critical ซึ่งผัวไฟเป็น monster ที่ใช้ skill หมู่ครับ ซึ่งไม่เหมาะกับการที่มี cri rate นะครับทำให้ skill active เหล่านั้นทำงาน เช่นใครบ้าง เช่น Priest น้ำ แมวมืด อ่า wolf werewolf มืด เป็นต้นครับ นะครับ ก็คือ cri rate ให้น้อยที่สุดนะครับ ไม่มีเลย ยี่สิบห้า ได้เนี่ยยิ่งดีครับ นะครับ แล้วก็ผมไม่มั่นใจว่า สิบห้า หรือ ยี่สิบห้า นะครับ อ่า cri dam ไม่มีความสำคัญนะครับ ความสำคัญต้านทานก็เฉยๆครับ มีไม่มีก็ได้แล้วแต่ rune ที่เราออฟที่มันติดมา ส่วนความแม่นยำควรจะเกิน สามสิบ ขึ้นไปครับ เพราะอะไร เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ มาดู skill ที่หนึ่งครับ skill ที่หนึ่งเนี่ยเป็นการโจมตีธรรมดา ถ้าติด อ่า ถ้าติด critical เนี่ย มีโอกาส สามสิบเปอร์เซ็นต์เพิ่ม critical สามสิบเปอร์เซ็นต์ใน turn ต่อไป ถ้าเราตีติด cri ก็คือ โอเค พูดใหม่ ให้เข้าใจก็คือถ้าสมมติเราตีติด cri เนี่ย เราจะได้ buff cri ครับ นะ ไม่งง skill up มาเนี่ย จะไม่มีผลอะไรครับ บวก damage อีก ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์เมื่อ skill เต็มครับ ท่าที่สองเนี่ยเป็นการตัดเกจให้ศัตรูเป้าหมายหนึ่งตัวเนี่ยเป็นศูนย์ครับ พอเรา up skill เต็มเนี่ย จะใช้ได้ทุกๆสาม turn ครับ ความเสียหายเพิ่มขึ้นอีก สามสิบเปอร์เซ็นต์ตัวนี้มีผลกับบอสด้วยครับ มีผลกับบอสด้วย ยกเว้น raid boss ถ้าผมจำไม่ผิดนะครับ มีผลกับบอสร้อยทั้ง สอง ตัวนะครับ ทั้ง hard ทั้ง normal มีผลหมดเลย ซึ่งดีมากนะครับ ส่วนท่าสุดท้ายเป็นท่าเด็ดท่าที่ดี แล้วก็เป็น monster ที่หาง่ายที่สุดในการใช้ท่าแบบนี้นะครับ ก็คือการยิง Phoenix ออกไปครับทำความเสียหาย สอง turn ต่อเนื่องนะครับ มีอ่ะมีความเสียหายเนี่ยต่อเนื่อง สอง อันนะครับ นาน สาม turn นะครับ แล้วก็พออัพ skill เต็มเนี่ยใช้ได้ทุกๆ สี่ turn ครับ แล้วก็ cooldown เพิ่มเพิ่มความเสียหายอีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์เอาใหม่ คือมันจะสร้างพิษกะโหลกเนี่ยสองอันครับ นาน สาม turn ครับ ใช้ได้ทุกๆ สี่ turn อัพ skill เต็มบวก damage อีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์นะครับ และ lead skill ค่อนข้างดีมากก็คือบวก สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ speed ทุกที่ครับ arena dungeon หอร้อยนะครับ ไม่ระบุเลยคือใช้ได้ทุกที่ครับ พอเรา awake นะครับ skill ท่า สาม ก็จะกลายเป็นท่าที่เราบอกไปนะครับ ส่วน rune บอกได้ยาก บอกได้ยากตรงไหนรู้ไหมครับ มันจะมีคนที่ชอบใช้ extra turn กับชอบ stun ส่วนตัวผมอะ่ะ ผมเล่นมานานนะครับ เล่นมาตั้งแต่เปิดแรกๆเนี่ยเล่นมาปีกว่าเนี่ย ผมเคยลองใช้ extra turn แล้วไม่ถูกใจครับ ส่วนตัว prefer ก็คือแนะนำเลยครับ แนะนำ stun แนะนำ stun มากกว่า เพราะว่าประโยชน์มันเยอะนะครับ ประโยชน์มันเยอะในด่านบอสเนี่ยที่ลูกน้องมันเก่งๆเนี่ย อย่างชั้น เก้าสิบ แปดสิบ อย่างเงี้ย หรือว่า hard นะครับ เราอยากให้มัน stun นะครับ บ่อยที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้นะครับ ส่วน extra turn เนี่ย ผลมันค่อนข้างหวังยากครับ โอกาสติด extra turn น้อยกว่าการติด stun ส่วนตัวผมนะ เพราะว่าท่าหนึ่งท่าสองติด stun ยิ่งท่าสองเนี่ย ตัดเกรดได้ stun ด้วยนะครับศัตรูมันใช้เวลานานมากกว่าจะได้ turn ครับ ค่อนข้างดีกว่า ส่วนตัวนะ ส่วนใครที่ชอบ extra turn ก็สุดท้ายแล้วแต่สไตล์ใครสไตล์มันครับ โอเค เรามาดู stun ผมใช้ stun focus ทำไมถึงใช้ stun focus เพราะว่าหนึ่งแหละ เราสละ rune focus ได้ไม่ยากให้กับ monster ที่ไต่หอครับ แล้วก็ เอ ซี ซี ยี่สิบ ก็เป็นสิ่งที่ดีสำหรับผัวไฟเหมือนกัน หรือใครที่มี rune เซตสองชิ้นเนี่ยดีกว่าโฟกัสก็ใช้ได้ครับนะ สุดท้ายแล้วแต่เหมือนกันแต่ว่าผมสละโฟกัสให้ได้นะครับ มาดู rune นี้ไม่ดีตรง crit rate เยอะ ผมยังไงก็แนะนำไม่ควรมี crit rate เลยยิ่งดีครับ ควรจะมี เอช พี เอ ซี ซี ประมาณนี้ครับ Defense นะครับ เพื่อให้มันอยู่ทนถึกตายยากนะครับ ให้ถึงห้องบอสนะครับ ช่องหนึ่งก็เป็นแบบนี้นะครับ ช่องที่สองแนะนำเป็น speed monster ไต่หอทุกตัว ผมแนะนำเป็นช่องสอง speed นะ ถ้าคุณหาได้ ห้า ดาวก็เพียงพอแล้วนะครับ มีความแม่นยำเห็นไหม โชคดีนะครับ มีความแม่นยำช่อง สาม มีความแม่นยำมี speed นะ ช่องที่สี่ผมใช้เป็น เอช พี มี speed กับความแม่นยำนะ ช่องที่ห้าครับ ช่องที่ห้าเป็น speed แม่นยำ เอช พี นะครับ หลักๆ ช่องสุดท้ายเป็น เอช พี มีความแม่นยำนะครับ เห็นไหมว่าผมสละ rune ให้ได้นะครับ อืม ไม่ค่อยเสียดายเท่าไหร่นะครับ โอเค นอกจากเอาไปไต่หอเนี่ย ผัวไฟใช้อะไรได้บ้างครับ เผื่อบางคนเนี่ยเอามาฟาร์มเป็นครั้งแรกนะครับ เป็น monster ตัวแรกๆที่เราทำขึ้นมา โอเค เรามาดูการฟิวชั่นก่อน เราใช้อะไรบ้างนะครับ monster fusion เนี่ยใช้ <coughs> เจ้า Serpent ไฟครับ Serpent Serpent ไฟมี dungeon ลับในดันธาตุไฟครับ ตัวที่สองแมวไฟ แมวไฟเปิด scroll ขาว scroll ไฟ scroll ส้ม แล้วก็ใช้ อ่า glory guild war แลกซื้อได้ครับ เดี๋ยวผมไปเปิดให้ดูนะครับ นักธนูน้ำครับ นักธนูน้ำมี dungeon ลับในดันน้ำนะครับ แล้วก็ตัวนี้ drop จากด่านทะเลทราย เดี๋ยวผมไปกดให้ดูนะครับ โอเค อ่า มาเริ่มจากแมวไฟครับ แมวไฟร้านค้า guild war มีแมวไฟขายครับ นี่ครับผม ใช้ทั้งหมด ใช้ทั้งหมด อ่า สี่สิบ scroll นะครับ สี่สิบ scroll ก็จะใช้ แปดร้อย glory ครับ อืม โอเค ต่อไปด่านทะเลทรายจะ drop ตัวนี้นะครับ drop เจ้าซาลาเมนเดอร์เนี่ยแหละครับ อ่า ส่วนผัวไฟฟาร์มด่านไหนได้ ฟาร์มด่านนี้ได้ครับ ผมไม่กดให้ดูแล้วกันนะครับ แต่ด่านนี้ฟาร์มง่ายนะครับ ด่านนี้ฟาร์มได้แน่นอน ผ่านนะครับ สัก hard ก็พอนะ ส่วนหอคอยกับ dungeon ผมลง dungeon ให้ดูดีกว่า ฟาร์มน่าจะไม่ค่อยจำเป็นนะครับ อืม ใช้ในไหนได้ ใช้ใน golem บี เก้า ได้ครับ บี เก้า ก็จัดเซตประมาณนี้ก็ได้ครับ ขออนุญาตนิดนึงนะครับ เอาแบบมอนพื้นๆเนาะ คือ อ่าฮะ ตัวที่ทุกคนต้องมีครับ ตัวที่ทุกคนต้องมี จึงจึงจึง ผมไม่เคยลง บี เก้า นานมาก <laughs> สารภาพเลยครับ แบบนี้ก็ได้นะ หรือว่าจะเป็นอินุไฟก็ได้ครับ อินุไฟก็ทำ damage ได้ อ่า เอาเป็นแบบนี้ครับ คิดว่าทุกคนน่าจะมีครบ ลองมาลงดูกันครับ ไม่เคยลงนะ ผมไม่เคยลง ไม่เคยลง บี เก้า นานมาก แต่คิดว่ามันลงได้ครับ แล้วก็ผัวไฟเนี่ยแหละเป็นตัวที่ดีมากในการลงโกเลม บี เก้า ครับ ลงอะไรได้อีกนอกจากโกเลม บี เก้า มังกร บี เก้า ครับ แล้วก็ อ่า ดันธาตุนะครับ ดันธาตุเอาไปใช้ลีดเนี่ย อย่างนี้ได้เลยครับ อย่างนี้ได้เลย เห็นไหมครับ ทั้งตัดเกจทั้งพ่นพิษนะครับ ทำ damage ให้ เพื่อนๆนะครับ คอย stun ได้ด้วยนะครับ เห็นไหมตัดเกียร์ได้ด้วยนะครับ <laughs> ช่วยได้เยอะเลยครับ อย่าเอาไปลงโกเลมบีสิบนะ โกเลมบีสิบท่าน้ำครับ เห็นไหม <laughs> เห็นไหม stun ได้เยอะเดี๋ยวมาดูกับบอสครับมาดูกับบอส ผม slow ให้ดูแล้วกันครับ เอ้ย extra turn รัวมากครับ <laughs> ตัดเกจด้วยนะครับ เอ้ย เผาไฟให้เขาเห็นนิดนึงนะลูกนะ ไม่ใช่เดี๋ยวโดนอินุกัดตายทำไง <laughs> เอ๊ะ ทำไมไม่ใช้ skill เลยล่ะ <laughs> อินุจะตายแล้ว ปึ้งนะครับ คราวนี้ถึง turn บอส บอสจะตายแน่นอนนะครับ หรือมันจะโดนอินุกัดตายก็ไม่รู้นะ <laughs> โอ้ ตัดเกตด้วยนะครับ แสบมาก ต่อให้มี buff ดาบ buff อะไรก็โดนตัดเกตก็ตายนะครับ เห็นไหม โอเค ผมคิดว่าทีมนี้ก็ผ่าน ก็ผ่านมังกร บี เก้า ครับ แต่มังกร บี เก้า จะต้อง เปลี่ยนนิดนึงครับ เดี๋ยวผม ผมพาเพื่อนๆไป test มังกร บี เก้า ด้วยนะครับ อ่าฮะ โอ้ <laughs> ทีมซะฟูเลยนะครับ ผัวฝ่าย ผัวฝ่ายนะครับ มังกร บี เก้า จะต้องเปลี่ยนนิดหน่อยครับ แล้วก็อีฟรีดมืดการูด้าน้ำ อ่า จริงๆอยากได้ slow เป็นพิกซี่นะ แต่ว่าผมไม่มีพิกซี่ใน ไอ ดี นี้ หรือจริงๆก็เป็นฮาปูครับ ไปหักดาบ ก็ดีกว่านะครับ เราจะได้มี buff ดาบด้วยนะครับ เดี๋ยวลองดูกัน นอกจากการปล่อยพิษเนี่ยก็คือสตันเนี่ยได้ผลกับการตะลุยไปทุกๆที่นะครับ ระหว่างทางเป็นอะไรที่ดีมากครับ เห็นไหม ปล่อยพิษนะครับ <laughs> ลดเดม อ่า ลดเลือดไปเรื่อยๆครับ ระหว่างทาง แล้วก็ damage ค่อนข้างแรงนะ ถ้ามีติด Attack เพื่อนๆคนไหนไม่มี rune เอช พี แรกๆก็ใส่ Attack ได้นะครับ หรือว่าใส่ Defense แทน เอช พี ก็ได้ครับ เคล็ดลับของมังกร บี เก้า เนี่ยคือมังกร บี เก้า เสาขวามันจะเร่ง เร่ง turn ให้มังกรครับ ฉะนั้น อืม ผัวไฟเนี่ยจะค่อนข้างแสบมากกับมันตัวมังกรนะครับ เพราะว่าเสามันไม่ได้อัพ skill เต็ม เอ้ย ไม่ได้อัพเกรดจนเต็มนะครับ มันดันขึ้นมาแบบสัก เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของ ของหลอดนะครับ แล้วพอเรามีกิฟฟอนเนี่ยเราก็จะเร็วครับ เรามี buff speed นะครับ อ่า ปล่อยพิษนะครับ สาม turn สองหัวนะครับ แล้วก็มีอีฟรีมืดคอยเป่าด้วยนะครับ เนี่ยครับ ตัดเกรดเห็นไหม คราวนี้ อ่า speed ที่มังกรมาเรียงไว้กับเสาเนี่ยก็จะเพี้ยนครับ มังกรบางทีเนี่ย เดี๋ยวคอยดูเสานะ เสามันจะอัพ มันจะมาดันเกรดตอนมังกรใกล้เต็มแล้ว <laughs> เห็นไหม มังกรตาย <laughs> เร่งมาให้เพื่อนตายครับ เห็นไหม อืม การตัดเกรดก็จะมีผลมาก เพราะมังกรบีก้าเนี่ยแพ้การทำให้เกรดเพี้ยนครับ อ่าฮะ แต่ผมไม่มี energy เหลือแล้ว <laughs> โอเค เอ่อ สำหรับวันนี้ก็คิดว่าน่าจะเพียงพอนะครับ เอ่อ สำหรับเจ้าผัวไฟนะครับ อืม เพื่อนๆคนไหนยังไม่มีแนะนำให้ฟิวชั่นเลยครับ และ คำเตือนสุดท้ายครับ ก่อนจะจากกันไปก็คือ ใครอยากได้วาลม อย่าเพิ่งเอาผัวไฟตัวแรกของคุณไปฟิวชั่นครับ ไม่ใช่เพียงผมคนเดียวในอดีตเนี่ยที่ผมผิดพลาดนะครับ มีอีกหลายๆคนที่เป็นเพื่อนๆผมเนี่ยผิดพลาดในการใจร้อนเนี่ยเอาผัวไฟไปฟิววาลม แล้ววาลมไม่ได้ใช้งานนะครับ ได้ฟิวขึ้นมาเป็น monster ห้าดาวหนึ่งตัวดูเก๋ๆนะครับ แล้วดองไว้ ซึ่ง ประโยชน์ของวาลมเนี่ยเทียบเท่ากับ เอ่อ เทียบกับผัวไฟไม่ได้เลยนะครับ ในประโยชน์ในการใช้นะครับ ฉะนั้นคุณควรเก็บผัวไฟไว้ก่อน แล้วค่อยฟิวชั่นผัวไฟอีกหนึ่งตัว เพื่อไปฟิวชั่น วาลม เชื่อผมนะ ผมหวังดีจริงๆ ไม่ได้หลอกดาวแน่นอน สำหรับวันนี้ถ้าเพื่อนๆคนไหนดูคลิปจนจบนะครับ แล้วก็ชอบการรีวิว monster ของผม ไม่เพียงแค่ผัวไฟนะ ในเดือนนี้ถ้าเพื่อนๆยังได้ชมคลิปนี้อยู่เนี่ย plan ต่อไปผมก็คือวากาบอลมืดนะครับ แต่ว่าต้องรอหลัง หลัง วันนี้มันวันที่สองนะครับ วันที่สอง คือต้องรอหลังสลับ rune วันที่ห้าครับ เพราะว่า rune วากาบอลมืดผมไม่พร้อม ผมไม่อยากรีวิว monster ที่ rune ไม่ครบนะครับ เพราะว่าผมยังหา rune ให้มันสวยไม่ได้ เดี๋ยวรีวิวกันเต็มๆทีเดียวนะครับ เดือนนี้จะเป็นวากาบอลมืดแล้วก็คิเมล่าน้ำนะครับ โอเค ไว้พบกันใหม่ คลิปหน้านะครับ อย่าลืมติดตามคลิป Guild War กับ Arena ผมด้วยนะ ฝากเอาไว้ด้วยครับผม ใครกด Subscribe ใครกดไลค์ ใครคอมเมนต์ ขอให้ได้เบอร์สาวได้เบอร์หนุ่มหล่อๆ โอเค สวัสดีครับ